สวัสดีครับ ผมถิรภาพอาจสงครามนะครับ เป็นศิลปินอิสระนะครับ แนววิธีการเขียนส่วนใหญ่จะเป็นแนวไทยประยุกต์ไทยร่วมสมัยนะครับ เป็นงานจิตรกรรมสีอะคริลิก แนวงานส่วนใหญ่จะมีลักษณะในเชิงแนวความคิด แนวปรัชญา แนวพุทธศิลป์ แนวธรรมะธรรมชาตินะครับ หรือแม้ก็สื่อสะท้อนสังคม หรือบริบทต่างๆ เป็นบริบทที่แวดล้อมของคนเราในชีวิตประจำวันที่เป็นอยู่นะครับ งานแนวในด้านพุทธศิลป์ก็สะท้อนสื่อเกี่ยวกับเรื่องธรรมะนะครับ แนวสะท้อนสังคมก็เกี่ยวเรื่องสภาวะบ้านเมืองต่างๆที่เกิดขึ้น เกี่ยวเรื่องลาภยศสรรเสริญต่างๆนานานะครับ ซึ่งสะท้อนความเป็นจริงของมนุษย์ที่เป็นอยู่ แล้วก็แนวธรรมชาติ สะท้อนถึงการรณรงค์การอนุรักษ์ แล้วก็ช่วยกันคุ้มครองปกป้องดูแลธรรมชาติ เป็นมวลรวมทั้งหมดของการดำเนินชีวิต การนี้งานที่เขียนส่วนใหญ่จะเป็นแนว เป็นแนวจินตนาการนะครับ จินตนาการออกมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างครับ เพราะจินตนาการก็คือการทำในสิ่งที่มองไม่เห็นออกมาเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็สื่อแนวความคิดกับเทคนิควิธีการของตัวเองออกไปนะครับ โดยส่วนใหญ่ของผมจะเป็นสีอะคริลิก จะมีเป็นลายเส้นบ้าง แต่ว่าที่นำเสนอส่วนใหญ่จะเป็นแนวสีอะคริลิกทั้งหมด ลายเส้นนั้นไว้สำหรับในการเราเขียนดีแลกเฉพาะกิจเฉพาะงานนะครับ แล้วก็เป็นงานไทย ประยุกต์ที่ใช้ พื้นฐานของไทยเดิมออกมา แล้วก็เรามาดีไซน์ดัดแปลงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ บางส่วนก็อาจจะมีงานเป็นสามมิติ สามมิติโดยใช้เทคนิคเฉพาะในการคิดค้นออกมา ครับ ส่วนงานที่นำเสนอ เช่นเรื่องเกี่ยวกับ พุทธศิลป์ ก็จะเอาธรรมะกับธรรมชาติมารวมกันนะครับ ในการพยายามดีไซน์ให้มันรวมเป็นกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยใช้การจินตนาการในการคิดในการสื่อ ส่วนผู้ดูก็จะดูด้วยการต้องใช้จินตนาการในการร่วมในการเสพงานด้วยนะครับนำพาไปให้สู่ว่า แต่ละคนนี้มีจินตนาการความคิดในสิ่งเดียวกันเนี่ยแต่วิธีคิดวิธีนำเสนอที่ไม่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เรามานำสู่วิธีการในการนำเสนอ อีกมุมหนึ่งของสังคมในงานศิลปะนะครับ ครับอันนี้คือคร่าวๆสำหรับงานที่นำเสนอไว้นะครับ